สวัสดีนะครับ พบกับผมช่องกอตเต้นะครับ 420 วันนี้เราจะมาแนะนำ patch ใหม่กันนะครับผม ที่เพิ่งเข้ามาเห็นเขาบอกว่ามีเลเวล 70 ด้วยนะ เราไปดู patch กันเลยดีกว่า level up รับ item เพิ่มนะครับ เนี่ย66 ได้เปลี่ยน rare 67 ได้เปลี่ยนแก้ว 66 ได้เปลี่ยนแก้ว 7 67 ได้เปลี่ยน rare 68 ได้สว่าน3หัว 69 ได้ใบ legend 70 ได้ untouch เลยนะทุกคน โอ้ ฮะ ได้10อันเลยเหรอ ได้อย่างละ20อันน่ะ โอ้โห ใครมี ID แล้วเวล70นี่หรูหราเลยนะครับเนี่ย ไปดูต่อไป meta ต่อไป patch อัปเดต 4 March 2025 arena โฉมใหม่ ปรับเพื่อความสนุกและความท้าทายยิ่งกว่าเดิม ปรับเลเวลการเข้า อะไรนะ อ๋อ เกฟเป็น 40 ขึ้นไปกิจกรรม Mystery Box Event กล่องลึกลับลุ้นรับแหวนออร่าตั้งแต่ อ๋อ มีออร่าสีแดง สีเขียว สีชมพู สีเหลืองเนี่ยเหมือนวองกาเล่นะคนดู รายละเอียดกิจกรรมผู้เล่นต้องตามหา Master Key Box ซึ่งสามารถได้จากนำคูปองที่ drop จากบอส Arcade เกฟ1-3 ไปแลก NPC หมิงหมิงโดยไอเทม Master Box Key 2 Master Box Key 3 Master Box Key IV หรือ 4 หรือ Master Box B หรือว่ากุญแจ 5 นะครับ คือเรามีกุญแจ แล้วนำเอากุญแจไปแลกกล่อง แล้วก็ไปลุ้นรับของข้างใน อันนี้กล่อง 1 กล่อง 2 กล่อง 3 กล่อง 4 นี่คือกล่อง 5 นะ ใครได้กุญแจ 5 ก็สามารถที่จะลุ้นรับออร่า อัปเดตในสว่านก็จะมี ผมทรงผมใหม่ โอ้205 ปีก 205 ฮิต 205 Special Attack 205 แล้วก็มีฉายาเข้ามาใหม่ 3 ฉายา แล้วก็เปลี่ยนการแลกบัตรเกฟ4นะครับ ก็คือ Arena A Arena B Arena C ก็ได้จากเกฟ1 เกฟ2 เกฟ3 โอกาส drop 100% แล้วนั่นเรานำไปแลกเกฟ4มีอะไรอีกไหมเอ่ย โอเคกิจกรรมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ขอให้ทุกคน ร่วมสนุกกันได้ น่าจะมี ลำดับทางทีมงาน 7 วันหลังทำการขอสงวนสิทธิ์ คือเราต้องเวล70ภายใน1 เมษายนด้วยนะคนดู ถ้าเกิดไม่1 เมษาเราก็จะไม่ได้นะ ก็คือเนี่ยอันทัดเนี่ย10 อันเนี่ยแต่มันแลกเปลี่ยนไม่ได้ เราสามารถ รับจ้างตรงรับจ้างตีได้นะ โอเคครับยังไงก็ ไปพบกันใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง GodTae420 ด้วยนะครับ โอเคครับผมไว้พบกันใหม่ล่ำลงล่ำลากันไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ